สวัสดีค่ะ แม่บ้านไทยในต่างแดนนะคะมื้อนี้สิกินข้าวเที่ยงนะคะ Jacket Potato ค่ะ อ่า เห็นบ่น้อนี่นะคะ ตัดยาวยำไปจักหน่อยก่อน อ่า Jacket Potato นะคะ อ่ายังฮ้อนๆ โอ้โลกโลกโลก เดี๋ยวนะคะ ใส่ butter butter นะคะ ใส่ butter ลงไป อืม อู้ฮ้อน butter นะคะ butter เรียบร้อยแล้ว ใส่ชีสค่ะชีส ใส่ตอนมันหอมมันสิละลาย ใส่เยอะๆมากินนะคะ มากิน ใส่ชีส แล้วก็ chutney ใส่ลงไป ที่จริงควรจะใส่ chutney ก่อนนะ <laughs> นะ chutney ใส่ลงไป เรียบร้อย มากินชีสก็ใส่หลายๆนะ ฮ้อนฮ้อน นี่นะคะ กินง่ายๆ อาหารเที่ยงนะคะ Jacket Potato กับ ชีสกับ chutney ค่ะ เรียบร้อย พร้อมกินได้ค่ะ